สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพลพันทิพย์การาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ผมได้มาอยู่ที่กิจกรรมการทดสอบ Audi ตระกูล RS Series ครับ และในวันนี้ทาง Audi Thailand ก็ได้มีเซอร์ไพรส์ เปิดตัวเจ้านี่เลยครับ RS7 Sportback นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นรถในสไตล์แบบท้ายลาดแบบ Fastback พวกนี้ฮะ เป็น High Performance Car ที่เรียกว่าเทียบชั้น Supercar เลย เดี๋ยวผมจะขอพามาดูรับชมพรีวิวไปพร้อมๆกันครับว่า RS7 Sportback คันนี้ครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ เริ่มที่ภายนอกของตัว RS7 คันนี้นะครับ คือคันนี้จะใช้โทนสี Nardo Grey ตั้งแต่ที่อยู่ในตระกูล RS หลายคันหรือที่หลายคนเรียกว่าเทาลัมโบนั่นแหละครับ เพราะว่าเขาเป็นเครือเดียวกันเนาะแล้วก็ตระกูล RS Series ที่เป็นตัว RS แท้ๆเนี่ย ring ของโลโก้ Audi ฮะก็จะเป็นสีดำแล้วก็จะมีการตัดด้วยสีดำ กับตัวถังในหลายๆส่วนนะครับ อย่าง บริเวณ front lip spoiler ด้านล่างเนี่ยครับ กระจังหน้าก็จะเป็นดำเงาทั้งหมด รวมถึงตัวกระจกมองข้างครับ และก็ด้านล่าง side skirt ส่วนด้านบนครึ่งหนึ่งตรงนี้ครับ ก็เป็นหลังคาซันรูฟครับ สำหรับตัวชุดล้อนะครับต้องบอกว่าโอ้โห ให้มาขนาดใหญ่โตมากๆเลย เพราะว่าอย่างตระกูล RS4 RS5 เนี่ยจะให้เพียงล้อ 20 นะครับ แต่นี่ให้วงใหญ่ถึง 22 นิ้วครับ แล้วก็ลักษณะลายของเขาอาจจะเป็นแบบ 5 ก้านตัว Y ซึ่งจะเป็นสีออกสีเทานะครับ แล้วก็ตัดกับสีเงินที่เป็นสีแบบปัดเงาครับ ส่วนซีรีส์ยางเนี่ย 285 30 ขอบ 22 และแน่นอนครับล้อใหญ่ขนาดนี้ เข้ามาที่ข้างในครับ ก็จะเห็น จานเบรกขนาดใหญ่โตมากๆเลยทำงานร่วมกับตัวคาลิปเปอร์สีแดงที่สกรีน RS เอาไว้นะครับ ตรงเนี้ยเป็นแบบ 6 สูบ ส่วนล้อหลังครับก็จะ เป็นขนาดเท่ากันกับทางด้านหน้านะ เพราะว่า Audi เนี่ยเขาจะขับเคลื่อนด้วยระบบ 4 ล้อ Quattro อันเป็นเอกลักษณ์ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไล่มาทางด้านท้ายหน่อยครับ แน่นอนครับ ring Audi เป็นสีดำรวมไปถึง Emblem นะครับ RS7 ก็เป็นสีดำเช่นเดียวกัน จวบจนทางด้านล่างฮะ ด้านล่างจะเป็นชายสเกิร์ตซึ่งตัวเนี้ยเขาจะไม่ได้มีออกแบบเป็นลักษณะ diffuser นะครับ เพราะว่ารถอาจจะไม่ใช่แบบ สไตล์สปอร์ตมากนัก แต่ว่าชุดท่อไอเสีย RS Sport เนี่ยครับ ก็มีช่องระบายไอเสียที่ถือว่าค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะ ออกคู่ซ้ายกับขวา แล้วก็ ขึ้นมาดูทางด้านบนนิดนึงครับ ตรงสปอยเลอร์ตรงนี้ฮะก็สามารถปรับยกขึ้นได้นะครับเพื่อเพิ่มแรงกดอากาศเวลาที่เราขับในความเร็วสูงๆ อีกจุดหนึ่งถ้าเกิดเราขับตามท้าย RS7 คันนี้มันจะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยก็คือลักษณะของเส้นไฟท้ายครับเห็นไหมฮะว่าเขาจะลากตั้งแต่ด้านซ้ายครับไปจรดทางด้านขวาเลยซึ่งอันเนี้ยสวยงามมากๆเลยครับขอ พา เปิดประตูขึ้นมาครับ สไตล์แบบ Sportback Fastback พวกนี้นะครับเขาจะยกทั้ง ประตูบานท้ายขึ้นเอาง่ายๆก็คือยกทั้งกระจกนั่นแหละครับก็จะพบกับพื้นที่เก็บสัมภาระที่อาจจะไม่ได้กว้างมากแต่ว่ามันก็ลึกอยู่พอสมควรครับ ด้านนี้ก็จะเป็นชุดแบบพวก first aid นะครับตรงตะข่ายไว้เก็บของได้เล็กๆน้อยๆฝั่งขวา ก็จะมี นี่ฮะ ช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ แต่ถ้าเราเปิดด้านใต้ขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวพวก ชุดเครื่องเสียงต่างๆของเขานะครับ ไม่มีล้ออะไหล่ ข้างบนนี่จะมีเป็นในส่วนของตัว ถาดวางสัมภาระด้วย เลื่อนแล้วก็ถอดออกได้ ก่อนที่จะพาไปดูในห้องโดยสารครับเมื่อเปิดประตูขึ้นมานะครับอยากให้สังเกตตรงนี้ฮะ ก็จะมีไฟส่องพื้นนะครับเป็นโลโก้ RS ให้ด้วยทั้ง4บานเลย คมชัดมากๆเลยครับจุดนี้ ตัว กระจกประตูของเขาครับมันจะเป็นแบบ frameless เลยฮะก็คือไร้กรอบในสไตล์ของรถพวกคูเป้ทั้งหลาย พาเข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ เบาะของเขาเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันทรงเนี่ยอาจจะไม่ถึงกับ semi bucket seat ที่แบบปีกโอบขึ้นมาหนามากครับแต่ เห็นไหมครับว่ายังคงดีไซน์ที่สวยงามดูสปอร์ต นี่ครับมีโลโก้ RS แล้วก็หนังเนี่ยเป็นหนังดำแล้วก็ตัดด้วยด้ายสีแดง ซึ่งทำให้มันดูทรงพลังมากๆครับและจุดต่อมาเลยก็คือพวงมาลัยของ Audi ตระกูล RS นะครับนี่ นอกจากโลโก้ทางด้านล่างครับ พวงมาลัยเนี่ยเขาจะเป็นวัสดุหนัง Alcantara ในแบบของรถซูเปอร์คาร์เลย แล้วก็นี่ท้ายด้านล่างครับเป็นท้ายตัดด้วยอันนี้นี่คือผมชื่นชอบมากๆทำให้มันสามารถกระชับวงเลี้ยวได้ดีครับ แต่หลายคนอาจจะมองว่าไอ้ทรงตรงกลางตรงแอร์แบ็กเนี่ยที่มันเป็นทรงเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยมันอาจจะดูไม่ค่อยสวยอันนี้ก็ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วกันนะครับเดี๋ยวต่อมาเลยก็คือผมจะพาดูในส่วนของตัว trim ภายในห้องโดยสารสักนิดหนึ่งครับ แน่นอน เขาจะตกแต่งด้วยลายแบบเนี้ยฮะ ลาย Kevlar นะครับ ที่บริเวณเนี่ยฮะ trim คอนโซลทางด้านบนช่องแอร์ ลงมาครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าจอ Touchscreen Infotainment ครับ และลงมา ต่ำกว่านี้อีกก็จะเป็นระบบ ตัวควบคุมอุณหภูมิแอร์ซึ่งเป็นหน้าจอสี TFT แบบ ทัชสกรีนเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งแอร์เนี่ยมันจะแยกอิสระแบบ 4 โซนเลย คือด้านหน้า 2 และก็ด้านหลังให้อีก 2 ด้วยครับ สำหรับการปรับยกสปอยเลอร์นะครับ สามารถ กดปรับได้จากหน้าจอเครื่องปรับอากาศตรงนี้เลยครับ ต่อมาที่ตัว มาตรวัดครับ มาตรวัดก็เป็นจอสี TFT เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดได้หลายอย่างและสามารถ ปรับ interface การแสดงผลต่างๆได้ด้วย อย่างตอนนี้ที่ผมแสดงให้เห็นอยู่ครับ คือสามารถ จับเวลาในส่วนของอัตราเร่ง0ถึง100 0ถึง200 หรือแบบ quarter mile อะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะครับ นี่คือเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจ สามารถแสดงผลในส่วนของแรง G ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เปิดปิดระบบช่วยต่างๆ ฝั่งขวา ก็จะบอกในส่วนของ power และ torque เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาครับ มีบอกนี่ boost ด้วยนะว่า มามากน้อยแค่ไหนครับ แล้วก็ตามที่ผมได้บอกไปนะว่าการแสดงผล พวก interface ตรงกลางเนี่ยก็จะปรับ การแสดงได้ รายละเอียดหลากหลายอยู่ ฝั่งซ้ายก็ยังปรับ ในเรื่องของ map ให้มันแสดงผลตรงกลางได้ด้วยเพื่อจะได้ไม่ต้องละสายตาอะไรอย่างนี้ฮะ แล้วก็ด้านบนหลังคานะครับ จะ เป็นหลังคาแบบซันรูฟครับ ก็คือนี่สามารถเปิดไอตัวผ้าใบกันแดดได้ แล้วก็สามารถ ยก ในส่วนของตัว หลังคาขึ้นไปได้ด้วย โอเคครับ แล้วก็ชุดเครื่องเสียงของเขานะฮะ เป็น B&O Bang Olufsen ซึ่งต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ระดับ High Premium เลย โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาดูภายในห้องโดยสารของตัว RS7 ที่เบาะตอนหลังกันบ้างนะครับ คือแม้ว่าเขาจะเป็นแบบ Fastback Sportback พวกนี้นะฮะ แต่พื้นที่ เรื่องของ knee room ผมว่าก็ยังถือว่ามีมากพอสมควรเหมือนกัน เพราะว่ารถของเขาเนี่ยมันเป็นไซส์ใหญ่เนาะแต่ว่าในส่วนของตัว headroom ครับ เนี่ยฮะ <laughs> ของผมจะเหลืออยู่ประมาณ 1 นิ้ว 2 นิ้วเท่านั้นนะครับ ใครสูงแบบประมาณ 180 เนี่ยก็อย่างที่เข้าใจก็อาจจะต้อง ระวังตรงนี้กันสักนิดนึง เพราะมันน่าจะติดศีรษะได้ครับสำหรับใครที่ตัวสูงมากก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการมานั่งตอนหลังของรถไซส์นี้สักเท่าไหร่ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะ ว่า รถคันนี้เขาให้ระบบปรับอากาศแบบ 4 โซนเลย คือด้านหน้าแยก 2 ด้านหลังก็ยังแยกให้อีก 2 ด้วย แล้วนอกจากนี้มีพอร์ตชาร์จไฟให้ทั้งซ้ายและขวาเป็นแบบ Type C ด้วยเลยครับ และตรงนี้ก็เป็นช่อง ที่จุดบุหรี่จ่ายไฟ 12 โวลต์ประมาณนี้นะครับผม ต่อมาตรงกลาง นี่ ที่เท้าแขนครับ ผมว่าระนาบของเขากำลังพอดีเลย คือกำลังอยู่ในระนาบศอกที่แบบไม่ต้องยกมากหรือว่าไหล่ตกอะไรนี้ฮะ แล้วก็มี นี่ช่องเก็บวางแก้วได้ 2 แก้ว นอกจากนั้นครับตัวช่องแอร์นอกจากที่ออกจากตรงคอนโซลกลางแล้วครับ ก็จะมีออกจาก
เสาบีทั้งสองฝั่ง
สำหรับตัวขุมพลังเครื่องยนต์นะครับ เป็นบล็อก V8 Twin Turbo Charge ขนาด 4 ลิตร ให้กำลังถึง 600 แรงม้ากับ 800 นิวตันเมตร ซึ่งเครื่องยนต์บล็อกนี้ครับ ต้องบอกก่อนว่าอยู่ในตัว RS6 Avant ด้วยฮะ แล้วทาง Audi เนี่ยได้เคลมอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ภายในเวลา 3.6 วินาทีเท่านั้นครับ ก็จบลงแล้วกับการพาชมพรีวิว Audi RS7 Sportback คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ทั้งในเรื่องของสมรรถนะ ที่ต้องเรียกว่าเกินใครในคลาสนี้ครับ เอาเป็นว่าในวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมกันด้วยครับ ยังไงฝากติดตาม Channel พล TripleP ของผมนี้ไว้ด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ วันนี้ผมพลพันทิพย์กราดขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ